แสงตะวันส่องให้สายน้ำได้มีสีสันตื่นจากการหลับไหล เป็นเหมือนนาฬิกาบอกเวลาให้ออกไปใช้ชีวิตในเช้าวันใหม่ได้แล้วค่ะเช้านี้พาทุกคนมาสูดอากาศกันที่บึงหนองหาร สกลนครค่ะเดินเล่นรับลมริมบึงเช้าๆแบบนี้อากาศดียังไม่ร้อนมากนักนะคะพามาชมวิถีการใช้ชีวิตของชาวบ้านที่นี่ แน่นอนว่าชาวบ้านประกอบอาชีพหลักเป็นการเกษตรและมีผู้ช่วยเป็นเจ้าน้องๆตัวกลมนี่แหละค่ะเพราะด้วยสภาพภูมิประเทศบริเวณนี้อุดมสมบูรณ์มาก มีน้ำตลอดทั้งปี มีฝนตกตามฤดูกาล ทำให้สภาพแวดล้อมบริเวณนี้มีระบบนิเวศที่ดีมากเลยล่ะค่ะและชาวบ้านที่นี่ก็ยังดำรงวิถีชีวิตแบบเรียบง่าย และก็ยังช่วยกันดูแลทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ชาวบ้านบอกว่าถ้าธรรมชาติยังดีก็ทำให้วิถีชีวิตของผู้คนที่นี่มีความสุขนั่นแหละค่ะบึงหนองหารคงเปรียบเหมือนเส้นเลือดใหญ่ที่หล่อเลี้ยงร่างกายให้ทุกชีวิตที่นี่ยังคงดำเนินต่อตามความหลากหลายของอาชีพและความถนัด การให้จากธรรมชาติก็ส่งต่อให้มนุษย์ได้รับความยิ่งใหญ่ ที่เรียกว่า ชีวิต แล้วบึงน้ำเส้นเลือดใหญ่นี้ก็มีน้ำที่เพียงพอต่อการทำเกษตรตลอดทั้งปี หรือจะเป็นอาชีพประมง นอกจากจะได้อาหารเลี้ยงชีพแล้ว ยังเป็นรายได้สู่ชุมชน เป็นวิถีจากบึงน้ำธรรมชาติที่แท้จริงเลยล่ะค่ะ ที่ริมบึงก็ยังมีดอกบัวสวยๆ อวดความงามอยู่เหนือผิวน้ำ เหมือนแต่งแต้มให้บึงนี้มีสีสันให้น่าหลงไหล นั่งเรือชาวบ้านออกมาให้ได้รับลมเย็นสบาย วางสายตาไปในสายน้ำ กวาดสายตาขึ้นบนท้องฟ้า เมืองเล็กๆแห่งนี้ มีมนต์สะกดให้ลืมเวลา ตอนนี้ หลงรักสกลนครไปแล้วล่ะค่ะ